การบริหารจัดการขยะ
ขยะเป็นสิ่งที่เราทุกคนสร้างขึ้นในชีวิตประจำวัน แต่จะมีสักกี่คนคะที่รู้ว่าขยะเหล่านี้จะไปอยู่ที่ไหนและถูกจัดการอย่างไร
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเรามีบ่อขยะต้นแบบที่ตำบลมหาพราหมณ์นะครับ อำเภอบางบานนะครับ การทิ้งขยะเนี่ยเราก็รับทิ้งขยะ ทั้งจังหวัดนะครับโดยหลักๆเนี่ยก็คือท้องถิ่นในจังหวัดทั้งจังหวัดและข้างเคียงอ่างทองก็มานะครับปทุมธานีก็มา โดยหลักแล้วเนี่ยรับปริมาณขยะได้ 450 ตันถึง 550 ตันต่อวัน การให้บริการของพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดเนี่ยเพื่อสุขอนามัยนะครับแล้วก็คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม ครับอันนี้ก็เป็นการบริการประชาชน โดยนโยบายของรัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยที่มอบบ่อขยะต้นแบบมาให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ ถ้าสำหรับประชาชนทั่วๆไปนะครับบริษัทห้างร้านนะครับหรือนิคมอุตสาหกรรมนะครับก็จะมีรถของบริษัทเอกชนเข้ามาโดยเฉพาะบางที่นะครับเป็นรถของหมู่บ้านซึ่งหมู่บ้านหลายที่ของพระนครศรีอยุธยาเนี่ย รับจ้างขยะโดยบริษัทเอกชนเป็นผู้เก็บเขาก็จะมา ทำข้อตกลงก็มีหนังสือมาถึงท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ แล้วขออนุญาตมาทิ้งนะครับเราบอกหมายเลขทะเบียนนะครับบอกว่าบริษัทเนี้ยจะเข้ามาวันไหนเมื่อไหร่นะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นบริษัทเอกชนเนี่ยจะมาอาทิตย์ละ2 ครั้งแต่บางที่เนี่ยก็มาทุกวันเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเอานโยบายของรัฐบาลนะครับก็คือการคัดแยกขยะมาก่อนนะครับแล้วก็ มาเป็นรอบนะครับโดยเฉพาะเรื่องขยะติดเชื้อนะครับเราไม่รับเลยนะครับเพราะ ขยะติดเชื้อเนี่ยเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลครับ
นอกจากการเข้าทิ้งขยะเพื่อกำจัดขยะจากองค์กรต่างๆแล้ว ประชาชนที่มีความจำเป็นจะต้องใช้บริการ ก็ยังสามารถเข้าใช้บริการได้โดยตรงเช่นเดียวกันค่ะ
อย่างพี่น้องประชาชนถ้ามารถครั้งสองครั้งเนี่ยแค่ติดต่อมาทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เราก็ให้ความสะดวกนะครับทิ้งได้นะครับ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเป็นรถของชาวบ้านธรรมดารถปิกอัพ1คันนะครับ ตอนนั้นเช่นตอนน้ำท่วมนะครับ ก็คือประชาชนเนี่ยขอเข้ามาส่วนตัวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตู้ที่พังเตียงที่พังอะไรประมาณนี้นะครับ ที่มันไม่สามารถใช้ได้แล้วเนี่ย อันนี้เราก็อำนวยความสะดวกโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับ ขอได้ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ แล้วเรื่องก็จะเข้าของกองสาธารณสุขนะครับ ระบุมาเลยนะครับว่าหมายเลขทะเบียนอะไร รถสีอะไรนะครับ เข้าวันไหนแล้วกี่เที่ยวนะครับ ให้ชัดเจน ถ้าบริการประชาชนเนี่ยเราไม่ได้คิดตังค์พี่น้องประชาชนนะครับ แต่ขอให้บอกนะครับ เราจะตรวจอย่างเดียวว่าต้องไม่ใช่ขยะติดเชื้อเท่านั้นนะครับ
การจัดการขยะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการกำจัด แต่ยังรวมถึงการดูแลสิ่งแวดล้อมโดยรวม อบจ.พระนครศรีอยุธยาได้ดำเนินโครงการการฟื้นฟูระบบนิเวศ เพื่อให้พื้นที่รอบบ่อขยะมีความสมดุล และลดผลกระทบต่อชุมชนค่ะ
สำหรับการเรื่องสิ่งแวดล้อมของบ่อขยะนะครับ เราก็มีโครงการที่ปลูกต้นไม้นะครับ การปลูกต้นไม้ทุกคนก็ทราบนะครับว่าเป็นการฟอกอากาศนะครับ เป็นนโยบายของท่านนายกนะครับ ที่เราใส่ใจดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับ จากภาพหรือการสื่อนำเสนอนะครับ องค์การบริหารจังหวัดโดยเฉพาะบ่อขยะนะครับ สิ่งแวดล้อมที่เราทำนะครับ เช่น การปลูกข้าวนะครับข้างๆบ่อนะครับ ก็ดำเนินการได้นะครับ ซึ่งข้าวหรือต้นไม้นะครับ ก็ไม่มีคำว่าตายนะครับ ด้วยนั่นบ่งบอกหมายถึงว่าคุณภาพดินน้ำนะครับ อากาศที่อยู่บริเวณบ่อขยะเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับ มั่นใจนะครับว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัด เรายินดีและดูแลนะครับ ตอนนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดดำเนินการจัดซื้อน้ำยาดับกลิ่นนะครับ น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ ซึ่งเราไม่ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่และบริเวณข้างเคียงได้เดือดร้อนครับ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของการจัดการขยะอย่างยั่งยืน ต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อนค่ะ นั่นก็คือการลดใช้ซ้ำและนำกลับมาใช้ใหม่ หรือหลักการ 3R Reuse Reduce Recycle ซึ่งเป็นแนวทางที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมอีกด้วยค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ โดยการนำของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ท่านสมทรงพันเจริญวรกุลนะครับ ยินดีรับใช้พี่น้องประชาชนนะครับ ในด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ สุขอนามัยของพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียงครับ